ในปัจจุบันสภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตามความเจริญของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ทำให้คนทำงานคำนึงถึงหลักคุณธรรม จริยธรรมลดลง การพัฒนาที่ยั่งยืนจึงเป็นไปได้ยาก สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์จึงหันมามองสิ่งที่อยู่ภายในตัวบุคคลมากขึ้น นั่นคือความสุข เพื่อสร้างองค์กรแห่งความสุข โดยเป็นองค์กรที่สามารถกระตุ้น จูงใจ สร้างความสุข ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจให้ทุกคนในองค์กร สร้างความรู้สึกให้เป็นหนึ่งขององค์กร ที่พร้อมปฏิบัติภารกิจให้บรรลุตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีแนวคิดหลักที่มุ่งดำเนินงานกับบุคลากรเป็นสำคัญ สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์มีผู้ปฏิบัติงานจำนวน 163 คน ประกอบไปด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข และลูกจ้างประจำ โดยอายุเฉลี่ยของบุคลากรเฉลี่ยอยู่ที่ 39 ปี และบุคลากรส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในกลุ่ม Generation X และ Generation Y สถาบันได้จัดโครงการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข ประกอบด้วย 5 กิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดสุขภาวะที่ดีทั้ง 4 มิติ คือ กาย ใจ สังคม และจิตวิญญาณ นำไปสู่การปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดี เสริมสร้างความผูกพันต่อองค์กร และปลูกจิตสำนึกในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะ การทำบุญครบรอบวันเปิดให้บริการสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะด้านบริการที่ดี กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและศีลธรรมในการดำเนินชีวิต กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี สถาบันเห็นความสำคัญโดยถ่ายทอดนโยบายให้กับผู้บริหารในการประชุมคณะกรรมการบริหารสถาบัน และถ่ายทอดนโยบายให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกระดับของสถาบัน ในการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ได้มีการกระตุ้นการรับรู้อย่างสม่ำเสมอ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน LINE การจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ และการเผยแพร่ในเว็บไซต์สถาบัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับสามารถเข้าถึงได้ง่าย สถาบันมีระบบการบริหารสายงาน การบังคับบัญชาแบบหัวหน้างานและผู้ปฏิบัติงาน มีสายใยความผูกพันแบบพี่สอนน้อง ที่ถือเป็นค่านิยมองค์กรที่สำคัญประการหนึ่ง สถาบันยังให้ความสำคัญต่อบุคลากร จัดสภาพสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานตามความต้องการของบุคลากร เพื่อให้บุคลากรมีความสุขจากการทำงาน มีสุขภาพจิตใจที่ดี มีความสุขและไม่เครียดกับงาน โครงการคุณธรรมนำความสุข ที่ได้เปลี่ยนแปลงแนวคิดและสร้างความคิดเชิงบวกให้เป็นแรงผลักดันจากภายใน ส่งผลให้บุคลากรมีพฤติกรรมที่ดีต่อไป การเป็นองค์กรที่ดีนั้นต้องริเริ่มที่ตนเองก่อน มีจิตใจที่รักการบริการ ยึดถือผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง สร้างการบริการที่ดี จิตสำนึกที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่ทุกระดับ เกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้องค์กร มีนโยบาย ค่านิยมตามทิศทางที่วางไว้ สิ่งสำคัญคือ การตระหนักรู้และมีจิตสำนึกของความเป็นข้าราชการที่ดี ในการจัดกิจกรรมเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุขนั้น ต้องอาศัยระยะเวลาในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความรัก ความผูกพันต่อองค์กร การสร้างบุคคลที่มีศักยภาพทำให้สามารถนำไปพัฒนาหน่วยงาน ซึ่งเป็นผลดีต่อระดับประเทศต่อไป มีระบบการคัดเลือกที่เป็นธรรม มีหลักเกณฑ์การให้คะแนนที่โปร่งใสตรวจสอบได้ ให้ความสำคัญด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีในองค์กร มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในองค์กร
สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์มีเป้าหมายในการทำงานคือ เด็กและวัยรุ่นมีสุขภาพจิตและพัฒนาการดี องค์กรเจริญก้าวหน้า บุคลากรมีความสุข เมื่อคนทำงานหรือบุคลากรของสถาบันมีความสุขคู่คุณธรรม ย่อมส่งผลให้ครอบครัวชุมชนสังคม มีความผาสุกและเป็นปัจจัยในการบรรลุเป้าหมายอีก 2 ข้อของสถาบัน นั่นคือเด็กและวัยรุ่นในพื้นที่รับผิดชอบ มีสุขภาพจิตและพัฒนาการดี องค์กรเจริญก้าวหน้า